เรามาดู ข้อมูลที่เขามีภัยกันบ้าง <laughs> เขามีโทษมีภัยอะไรมาตรวจสอบสิเราไม่ต้องไปมีกับเขาอ่ะ นะสถิติโควิดระดับโลก นะระดับโลกเขาทั่วโลก4สิงหาเอาเมื่อวาน4สิงหา นะเป็นยังไงบ้างนะ ข้อมูลล่าสุดนะสถิติโลกเขา ข้อมูลล่าสุด มาล่าสุดก็4สิงหาล่าสุดคือเมื่อวานนะ วันนี้นี่ก็จริงๆก็มีแต่ว่าเดี๋ยวเรายังไม่เอาเรารอตอนเที่ยงๆก่อน 4 สิงหา63ทั่วโลกติดเชื้อโควิด 18,468,075 ราย นะนี่แหละ18ล้านแล้วนะ18ล้าน4แสนไม่ใช่น้อยๆนะ วันเดียวเพิ่ม 180,000 183,209 ราย วันเดียวเพิ่ม 180,000 นี่เป็นภัยที่เราไม่ต้องไปรับกับเขา ไม่ไปรับอยู่อย่างอโศกอยู่อย่างพวทเรา นี่แหละ นะ อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบพุทธะ นะแบบอโศกพวท นะ อยู่กันอย่างดีเลย ใช่ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม เราปฏิบัติกำลังสี่แล้วก็พ้นภัยห้า ใครไม่ปฏิบัติก็ใครหมดกำลังสี่ก็จะ คราวนี้แหละก็จะไปเจอภัยห้าเข้ากับตัวใครตัวมันนะทีนี้ นะ <laughs> เจอภัยห้าเข้าก็ตัวใครตัวมันละทีนี้นะ อเมริกานี่เขาไม่มีกำลังสี่ นะ เขามีแต่กำลังผิดศีล นะ เขามีแต่กำลังผิดศีลเขาไม่มีกำลังสี่ นะ เขามีแต่กำลังเศร้า อเมริกานี่เขามีแต่กำลังเศร้าเขาไม่มีกำลังสี่ มีแต่ผิดศีลเบอร์หนึ่งเลยอเมริกาติดเชื้อโควิดเบอร์หนึ่ง เพราะนั้นเขาจะเจอภัยห้าคนที่ไม่ได้ปฏิบัติกำลังสี่จะเจอภัยห้าทั้งนั้น คนปฏิบัติกำลังสี่จะพ้นภัยห้า อเมริกาอันดับหนึ่ง 4.8 ล้าน นะติดเชื้อกัน 4.8 ล้าน วันเดียว 45,000 บราซิล 2.7 ล้านวันเดียว 17,000 อินเดียนะ 1.8 ล้านวันเดียว 36,000 นะ ดูที่อเมริกาผู้เสียชีวิต 690,000 วันที่4สิงหานะ 697,912 ราย นะเพิ่มขึ้นวันเดียว 4,121 อาจารย์ว่าถ้าอัตราเพิ่มขึ้นเท่าเดิมอ่ะไม่ต้อง 5,000 หรอก 4,000 เท่านั้นแหละ 3,000 กว่า ถ้าอัตราวันนี้การตายเพิ่มขึ้น 3,000 กว่ายอดตายวันนี้วันที่5สิงหาเนี่ยจะทะลุ 700,000 วันนี้คาดว่าทะลุ 700,000 แน่นอนถ้าสถิติเหมือนเดิม 702662 ตอนนี้นะ 700,000 แล้ววินาทีนี้นะ 700,000 แล้ว 702,662 แล้ว เนี่ยตอนนี้ทะลุ 700,000 เรียบร้อย แม่คาดการยังไม่ทันเสร็จเลยนะสถิติมาแล้วนะ แม่ นะสถิติมาแล้วมาตามเราคาดการเลยนะ มาตามความเป็นไปตามคาดเลยนะ เนี่ยวันนี้ในเวลานี้นี่ 700,000 แล้วนะ 700,000 แล้ว นะ อ้าวมาต่อสหรัฐ อันดับหนึ่งสหรัฐ 150,000 2บราซิล 74,000 94,000 3เม็กซิโก 48,000 4อังกฤษนะ 46,000 นะอย่างนี้เป็นต้น นะผู้รักษาหายแล้ว11 ล้าน นะ ผู้รักษาตัวในโรงพยาบาล6 ล้าน วันนี้โอ้ทำไมไทยดีขึ้นไปเรื่อยๆเลย อันดับของประเทศไทยเรา111โอ้โหน้ำ4สิงหาเนี่ยอันดับที่111 111โอ้โห เมื่อวานนี้111ตองหนึ่งตองหนึ่ง โอ้111เลยโอ้อันดับดีขึ้นไปอีกเลย นะดีมากประเทศไทยเราอ้าวภาคเพียรดีๆอย่ากาดตกนะไม่ประมาทไม่กาดตก นะ 3,321 นะดีมากเลย นะ ติดเชื้อเพิ่ม1 ราย กลับจาก รัสเซียว่างั้นนะ เป็นผู้เดินทางกลับจากรัสเซีย วันนี้ไม่มีการติดเชื้อในประเทศ72วันติดต่อกัน เห็นไหมล่ะโอ้ประเทศไทยนี่ทำกำลังสี่ให้ดีเถอะนะกำลังสี่นี่ทำให้ดีจะพ้นภัยห้าได้ นะกำลังสี่จะพ้นภัยห้าได้ นะ ไม่มีผู้ตายเพิ่มนะติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาล121คนในประเทศไทยเรา เอาเพื่อนบ้านเราดูเพื่อนบ้านเราบ้างนะอินเดีย 1.8 ล้านอินโดนีเซีย 101,000นะฟิลิปปินส์ 101,000นะสิงคโปร์ 53,000ญี่ปุ่น 38,000เกาหลีใต้ 14,000มาเลเซีย 9,000 เอามาเลยเอาทะลุตั้งแต่วันก่อนนู่นแล้ว 9,000 นะเวียดนาม 652พม่า 355 กัมพูชา 240 นะ อ้าวอันนี้แหละ <coughs> นะนี่ก็เป็น ที่เขา อันนี้กันนะที่เขามีปัญหากัน นะเอามาดูข่าวคราวต่างๆบ้างนะข่าวคราววันนี้ นะเอาแต่หัวข้อข่าวก็ได้เขาว่าเน็ตไม่ค่อยดีนะ ละเอาลองจิ้มเน็ตดูเนาะถ้าเน็ตมาก็มาถ้าไม่มาแล้วก็เอาหัวข้อข่าวไปนะ ลองดูเน็ตจะมาไหมนะถ้าเน็ตมาก็มาไม่มาก็แล้วไป นะ หมุนติ้วติ้วนะเดี๋ยวสิหมุนติ้วติ้ว พอได้พอได้นะ อ้าวเน็ตก็พอได้นะ ข่าวสดออนไลน์วันนี้ข่าวสดออนไลน์นะเขย่าขวัญ เลบานอนระเบิดขนาดใหญ่กวาดกรุงเบรุตเมืองพังพินาศคนตายแล้วโอ้เนี่ย ที่เลบานอนนะระเบิดขนาดใหญ่นี่ระเบิด นะที่กรุงเบรุต โอ้นี่แหละไปทำอะไรล่ะเนี่ยฮะ นะรายงานเหตุระทึก นะ BBC และ CNN รายงานเหตุการณ์ระทึกที่เลบานอนเกิดระเบิดขนาดใหญ่ใกล้ บริเวณท่าเรือ ของกรุงเบรุต นะส่งผลให้อาคารบ้านเรือนหลายหลัง ได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ทั่วเมืองหลวงขณะที่ กระทรวงสาธารณสุขเลบานอนแถลงด้วยว่าประชาชนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากโอ้ตายตายตาย ที่ล้นตามโรงพยาบาลหลายแห่ง ว่างั้นโอ้ระเบิดขนาดใหญ่วิบากอะไรเนี่ย แถวๆนี้เขาก็นักรบกันทั้งนั้นแหละนะ ส่วนใหญ่ก็นักรบรบกันโยนระเบิดใส่กันเป็นประจำอ่ะ มันก็เลยวิบากเข้าอ่ะ เลบานอนเนี่ยเมือง เบรุตกรุงเบรุต เมืองหลวงของเลบานอน กลางเมืองเลย นะ คือทางอันนี้เขาจะ เขาไปรบกันไปกันมานะเขานักรบที่รบกันไปกันมาเป็นประจำแล้วก็เลย วิบากมันเข้าเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะ วิบากเข้าก็จะต้องเดือดร้อนกัน น่าเห็นใจ นะโหโหพังพินาศกันนะเนี่ย ก็ต้องเพิ่มศีลกันนะไม่รู้จะทำยังไงปลายเหตุก็แก้กันไปแต่ต้นเหตุถ้าเข้าใจก็ต้องเพิ่มศีลเพิ่มกำลังสี่ จะได้พ้นภัยห้านี่เขาก็ไม่มีกำลังสี่ เขาก็เลยไม่พ้นภัยห้า นั่นแหละเขา โอ้โห บอกผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าระเบิดรุนแรงมากจนหูดับ บ้านเรือนได้รับความเสียหายในรัศมีไกลถึง10 กิโลเมตรโอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา10 กิโลเมตร สื่อท้องถิ่นเผยแพร่วิดีโอรถยนต์หลายคันใน สภาพถูกทำลายและพลิกคว่ำ และผู้คนติดอยู่ใต้ซากปรักหักพังของอาคาร เนี่ยเขาไม่มีกำลังห้าเขามีกำลังสี่ เขาไม่มีกำลังสี่เขาก็ไม่พ้นภัยห้า นะ ไม่มีกำลังปัญญาในการปฏิบัติศีล ในการมีความเพียรในการทำการงานที่ไม่มีโทษในการสงเคราะห์ในการแบ่งปัน ก็เลย ต้องรับวิบาก นะ อะไรเนี่ย อันนี้โฆษณามั่ง กีฬานี่เหรอ ขนไก่ จีน ประกาศยกเลิกแข่งขันทุกรายการแล้วในปีนี้อ๋อ ในจีนเขา แบตเขาประกาศยกเลิกเลยจากอะไร siamsport นะสยามเลย SIAM สยามเสียมอ่านว่าเสียม เสียมเรียบเวลาที่นั่นนะ <laughs> สยามสปอร์ตสยามสปอร์ต สยามสปอร์ต ข่าวจากสยามสปอร์ต เนี่ยเขายกเลิกเลยเห็นไหมล่ะกีฬาเนี่ยมันไม่ได้ช่วยต้านโรคภัยไข้เจ็บ นะกีฬามันเป็นอบายมุขมันไม่สามารถต้านโรคภัยไข้เจ็บได้มันไม่สามารถ เนี่ยต้านโควิดได้ก็เลยต้องยกเลิกก็ถูกต้องแล้วเขาก็ต้องยกเลิกเห็นไหมล่ะ อบายมุขนี่จะถูกสกัดจุด ทั้งนั้นเลยต้องลดละเลิกอบายมุขซะจะได้เบานะต้องลดละเลิกอบายมุขซะ ไม่ลดละเลิกนี่ก็หนักอย่างนี้แหละ นะมีปัญหาอย่างนี้ถ้าลดละเลิกมันก็จะเบา นะมันก็จะไปทำอาชีพอื่นซะที่ดีกว่า นะ ไม่งั้นก็จะต้องมีปัญหาอยู่อย่างนี้ตลอดกาล นะเพราะยึดหลักการ ยึดหลักการความปลอดภัยต้องมาก่อนเห็นไหม เขาก็ยกเลิกเลยเห็นไหมถ้าจะเอาความปลอดภัยต้องยกเลิกกีฬาเห็นไหมถูกต้องเลยถูกต้องตามสัจจะเลย นะแต่เขาไม่รู้จักสัจจะ อบายมุขหรอกแต่เขารู้แต่ว่าอันนี้นี่มันเสี่ยง ต่อโควิดอันตราย นะแต่พระพุทธเจ้าได้รู้ท่านบอกเลย กีฬาเป็นอบายมุข นะเส้นทางแห่งความไม่สบายพินาศชิบหายนะหัวหน้าเลย นะหัวหน้านรกเลย นะเพราะงั้นก็เป็นอย่างนั้น <coughs> อ้าว RTY 9 โควิด -19 ญี่ปุ่นพบสัตว์เลี้ยงติดเชื้อโควิดครั้งแรกของประเทศนี่ตอนนี้มันกำลัง เห็นไหมล่ะมันบุกเข้าไปที่สัตว์แล้วนะ บุกเข้าไปที่สัตว์แล้ว นะสุนัข นะเขาเจอที่สุนัขเพราะงั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอย่าเลี้ยงสัตว์ การทำปศุสัตว์การเลี้ยงสัตว์มัจจุราชจะไล่ล่า นะการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเลี้ยงกิเลส เลี้ยงสัตว์นี่คือเลี้ยงชีวิตที่เต็มไปด้วยกิเลส นะทำฟาร์มสัตว์อาจารย์นึงบอกนะฟาร์มสัตว์ เลี้ยงสัตว์ในทำฟาร์มสัตว์ข้างนอกนี่ก็ ไปส่งเสริมกิเลสของสัตว์ ทำฟาร์มสัตว์ เลี้ยงคนมีกิเลสก็ ทำฟาร์มสัตว์ เดรัจฉานที่อยู่ในร่างคน นะเลี้ยง สัตว์กิเลสในตน ก็ทำฟาร์มกิเลสในตน นะ <laughs> นะ เนี่ยปศุสัตว์ ปศุสัตว์ ปศุสัตว์ในตนนี่แหละนะ ปศุสัตว์ในตนนี่ใครเสพกิเลสก็เลี้ยงกิเลสในตนทำฟาร์ม สัตว์ในตนสัตว์กิเลส สัตว์กิเลสมาร นะโอ้มันเลิกกิจการได้แล้ว นะเลิกจากกิจการเลี้ยงสัตว์ได้แล้ว เลิกเลี้ยงสัตว์กิเลสในตน เลิกเลี้ยงกิเลสคนอื่น สัตว์กิเลสคนอื่นแล้วก็เลิกเลี้ยง สัตว์เดรัจฉานที่สัตว์กิเลสที่อยู่ในร่างสัตว์เดรัจฉาน มันมีวิบาก ตามที่พระเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่30ในธรรมปศุสัตว์นี่จะมีวิบากร้ายมัจจุราชจะไล่ล่า เหมือนห่วงน้ำใหญ่ท่วมทับชาวบ้านผู้หลับไหลฉะนั้นเลย ไทยรัฐออนไลน์ ไทยรัฐออนไลน์ ชาวฟิลิปปินส์ ในกรุงมะนิลาและ4จังหวัดโดยรอบบนเกาะ ลูซอนราว25ล้านคนเริ่มตกอยู่ภายใต้มาตรการ ล็อกดาวน์ คุมโควิดอีกรอบตามคำสั่งรัฐบาล หลังยอดสะสมติดเชื้อในประเทศเกินแสนรายแล้วนะเห็นไหมล่ะ โอ้เนี่ยผู้ที่ไม่ได้เรียนรู้กำลังสี่นี่น่าสงสารที่สุดในโลกแล้ว ใครไม่เรียนรู้กำลังสี่ พ้นภัยห้า น่ากลัวที่สุดน่าสงสารที่สุด ใครเรียนรู้ นะกำลังสี่ก็จะพ้นภัยห้า เนี่ยเห็นไหมเราปฏิบัติตามพุทธะตาม พ่อครูพ่อหลวง ตามอาจารย์ตามใครๆที่ปฏิบัติได้ถูกต้อง นะพ้นเลยพ้นภัยห้ากันเลย นี่แหละ ชาว บุญนิยมเราก็พ้นภัยห้ากัน นะ ชาวบุญนิยมเราพ้นภัยห้ากัน อ้าวเนี่ย PPTV หายนะจากโลกร้อนภูฏานเสี่ยง ธารน้ำแข็งละลายเอาภูฏานก็จะโดนเข้าแล้วนะโลกร้อนมหันตภัยร้าย ที่กำลังคืบคลานเข้าสู่ภูฏาน ทั้งที่ปล่อย คาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับศูนย์ นะขนาดว่าดูแลดีนะบางทีมีวิบากแทรกนะ ได้รับผลกระทบไปด้วยเนี่ยนี่แหละ เขามีวิบากเดิมที่แทรกชีวิตเข้ามานะอ้าวก็จะต้องถ้าภูฏานตั้งหลักทันก็จะใช้หลักการของในหลวง นะทำระบบจัดการน้ำให้ดีก็จะ ช่วยได้อีกแรงหนึ่ง แต่ถ้าไม่ได้ทำก็จะอันตราย นะ ก็อ้าวนอกจากมีนี่เขารักษาป่าไม้ไว้ดีนะ ของเราก็รักษาป่าไม้ดีแต่ก็ยังเจอเหมือนกันนะก็ยังเจอ น้ำป่าไหลหลากเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเพิ่มสองอย่างคือ นะไม่ใช่ปลูกป่าป่ามีเยอะอยู่แล้วก็รักษาไว้แหละสิ่งที่ต้องทำเพิ่มคือระบบจัดการน้ำฝายชะลอน้ำแก้มลิง นะตัวชาร์จน้ำแบบเปิดแบบปิด นะอันนี้ที่ต้องทำเพิ่ม แล้วก็ปฏิบัติศีลให้เข้มข้นขึ้น นะปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้เข้มข้นขึ้นทำกำลังสี่ให้เข้มข้นขึ้น ก็จะมีพลังคุ้มครอง นี่สิ่งที่ต้องทำเพิ่ม ใช่ทำรูปกับนามเพิ่มเติมขึ้นไป นะ Bright จาก Bright Today ไทยเจ๋งไม่ใช่เจ๊งนะอ่านให้ออกนะ อ่านผิดหน่อยเดียวในความหมายไปคนละเรื่องเลยนะ ไทยเจ๋ง ยึดเบอร์หนึ่งโลก ต่อเนื่องนะ นี่ไทยเจ๋งยึดเบอร์หนึ่งโลกต่อเนื่องประเทศฟื้นตัวจากโควิด -19 ดีที่สุดในโลกโอ้นี่นะ โอ้นี่แหละนี่แหละนะ ปฏิบัติกำลังสี่ให้ดีเถอะนะ กำลังสี่ ให้ดีจะพ้นภัยห้า กำลังสี่พ้นภัยห้า ไทยยึดอันดับหนึ่งของโลกประเทศฟื้นตัวจากโควิด -19 ได้ดีที่สุดในโลก จากการประเมินของ GCI ส่วนเกาหลีใต้รั้งอันดับสองของโลกโอ้ตอนนี้เกาหลีแซง ขึ้นมาแล้วแซงไอ้นิวซีแลนด์ขึ้นมาแล้ว นะ เนี่ย เกาหลีใต้แซงมาแล้ว นี่แหละโลกนี่เขายอมรับว่าไทยนี่ฟื้นตัวได้ เร็วที่สุดดีที่สุด นะทุกด้านนั่นแหละทั้งพอฟื้นจากโควิดทั้งเศรษฐกิจทั้งอะไรอะไรก็ดีที่สุด ในขณะที่ คนไทยเองเนี่ยบางคนบางกลุ่ม ไปหลงเชื่อ ก็ไป งงอ่ะ บางทีแม้แต่ผู้บริหารเองก็ยังงง นะไปหลงเชื่อว่า ไปหลงเชื่อบางคนบางกลุ่มว่าไทยมาผิดทางไทยแย่ไทยลำบากไทยแย่ ทำไมไม่เอาเหมือนต่างประเทศเหมือนกันนะ เขาลงข่าวเหมือนกันนะที่ไม่รู้ใครรู้สึก ใครนะเขาเป็นสื่อมวลชนนะ เขาเป็นสื่อมวลชนจำไม่ได้ละ จำไม่ได้ว่าเป็นใคร นะเขาบอกว่าเนี่ย เวลาไปคุยกับต่างประเทศเนี่ยเขาจะพูดว่าทำไมไม่เอาแบบประเทศไทยเขาว่างั้นนะคนต่างประเทศเขาจะคุยกันเลยนะในประเทศเขาอะ ทำไมไม่เอาแบบประเทศไทยทำไมไม่เอาแบบประเทศไทยเห็นไหมล่ะเขาอยู่รอดนะเขาอยู่เย็นเป็นสุขเขาฟื้นได้ดีที่สุด เวลามาคุยกับประเทศไทยก็จะคุยว่าทำไมไม่เอาแบบต่างประเทศ ทำไมไม่เอาแบบต่างประเทศ คนไทยทำไมไม่เอาแบบต่างประเทศ ต่างประเทศบอกทำไมไม่เอาแบบไทยทำไมไม่เอาแบบไทย คือคนต่างประเทศนี่เขารู้ว่าแบบไทยเนี่ยมันดีแต่คนไทยบางคนเนี่ยเขาโง่ คนไทยบางคนเนี่ยเขาโง่ต่างประเทศแต่เขาอยากเอาแบบประเทศไทย ไอ้ตัวเองน่ะอยากไปเอาแบบต่างประเทศ ไอ้แบบโรคโควิดระบาดนั่น นะไปเอาแบบโรคโควิดระบาดนั่นไปเอาทำไมล่ะแบบโรคโควิดระบาด <laughs> ตลก คนไทย ใครฉลาดใครโง่เอา ฮะใครฉลาดใครโง่ ฮะ ใครฉลาดใครโง่ ฮะ ตกลงใครฉลาดใครโง่ คนต่างประเทศนะเขาอยากเอาแบบคนไทยเพราะว่าโควิดไม่ระบาด ไอ้คนไทยบางคน อยากไปเอาแบบต่างประเทศแบบโควิดระบาดใครฉลาดใครโง่ ใครบางคนคนไทยบางคนนะโง่ คนไทยบางคนนะโง่ คนต่างประเทศนะเขาฉลาด คนต่างประเทศนะเขาฉลาด คนไทยบางคนนะโง่ นะบางคนนะโง่จะไปเอาแบบต่างประเทศ นะแต่คนไทย หนาคนนี่ไม่โง่นะ คนไทยหนาคนไม่โง่เอาแบบไทย ตอนนี้คนไทยหนาคนไม่โง่เอาแบบไทยเอาแบบพุทธะ เอาแบบในหลวง รัชกาลที่9นี่รัชกาลที่10ท่านสืบสานต่ออยู่เนี่ยนะ เนี่ยเอาแบบนี้เอาแบบพ่อครูนี่แหละเอาแบบพระโพธิสัตว์องค์ต่างๆ มีคนพาเด็กโง่ด้วย มี เหรอ อ๋อ โอ้มีคนไทยบางคนนะพาเด็กโง่เหรอมีครูบางคนนะ มีครูบางคนพาเด็กโง่ นะเอาว่าไป นะเขาก็โง่เข้าไป นะ ของเราก็ฉลาดเราไม่ต้องโง่ตามเขา นี่เอาจากเขาบอกผู้จัดการออนไลน์นะเนี่ย นะผู้จัดการออนไลน์เขาลงเมื่อวันที่19เมษาเขาลงไปนะบอกเรื่องแปลก คนไทยถามทำไมไม่ควบคุมโควิดแบบต่างชาติ แต่ต่างชาติถามทำไมไม่ทำเหมือนไทยว่างั้น ทั้ง เขาบอกต่างชาตินี่เขาถามไอ้คนไทยคุยกันคนไทยบางคน บอกถามทำไมไม่คุมโควิดแบบต่างชาติคือคลายล็อกดาวน์ให้มันหมดทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องใส่แมสไม่ต้องอะไรอะไรในอิสระเสรีจะตายว่างั้นนะแล้วมันก็จะตายจริงๆนะ แต่ต่างชาติถามทำไมไม่ทำเหมือนไทย ทั้งมีอสม.นะเหมือนไทยเนี่ยทั้งมีอสม.มีอาสาสมัครใส่หน้ากากผ้าวางเจลล้างมือนะอยู่บ้านหยุดเชื้อนะเพื่อชาตินะเพื่อมนุษยชาติอย่างนั้นนะ เนี่ย อันนี้ก็ เขาก็ มีเนื้อหานี้นะในข่าวเลยละนะอันนี้ในข่าวเลยดี นะ เพราะฉะนั้นไทยก็ยึดอันดับหนึ่งของโลกเลยตอนนี้ดีมากเลยทำให้ถูกตรงต่อไปทำกำลังสี่นี่แหละทำต่อไปให้ดีเลยกำลังสี่มาเรียนที่บุญนิยมได้เลยสะดวกบุญนิยมที่อโศกก็ไปเลยนะที่เครือข่ายอโศกตรงไหนตรงไหน นะสะดวกมาพวทเราก็มาเลยนะได้บุญนิยมหลักการ เหมือนกันเลยทำจากพระพุทธเจ้าพ่อครูพ่อหลวงหลักการเดียวกัน ท่านใดสะดวกตรงไหนตรงไหนศึกษาเลยนะศึกษาเลย นะว่ากำลังสี่พ้นภัยห้านะทำยังไง กำลังสี่พ้นภัยห้านี่เรากำลังทำอยู่ ของเรากำลังทำกำลังสี่พ้นภัยห้าอยู่ นะ ของเราเนี่ยมันโอ้โหดีนะพิสูจน์สัจจะพระพุทธเจ้านะท่านตรัสคำไหนคำไหนนี่ โอ้โหเป็นไปตามนั้นเลย เป็นไปตามนั้นเลย นะใครทำตามได้ถูกตรง นะกำลังสี่ก็จะพ้นภัยห้าได้ถูกตรงนี่แหละกำลังสี่พ้นภัยห้าจะพิสูจน์อันนี้แหละ นะจะกำลังสี่พ้นภัยห้าธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมด้วยกำลังสี่พ้นภัยห้า ผู้ใดปฏิบัติถูกตรงก็จะพ้นภัยห้าอย่างนั้น นะชัดๆเลย พ้นจากภัยห้าอย่างมีอะไรบ้างนะมี ภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพอาชีวิตภัยภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพอสิโลกภัยภัยจากการถูกติเตียน ปาริสารัชภัยภัยที่สะทกสะท้านในบริษัทมรณะภัยภัยจากความตายทุกขติภัยภัยที่ไปสู่นรกทางเสื่อมจะพ้นเลย ถ้าปฏิบัติปัญญาพละกำลังของปัญญาในการปฏิบัติศีลให้ถูกตรง ลดกิเลส ลดกิเลสแล้วก็ใช้ปัญญาในการทำกิจกรรมการงานต่างๆให้เป็นประโยชน์ที่สุด ลดกิเลสแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่น วิริยะพละกำลังของความเพียร มีฉันทะความยินดีเต็มใจพอใจสุขใจในการเพียรในการทำตามปัญญาที่ถูกตรงนั่นแหละ นะ เพียรให้ถูกตรงรู้เพียรรู้พักให้ถูกตรง ในศีล อนวัชชพละกำลังของการงานอันไม่มีโทษ นะทำกสิกรรมไร้สารพิษอาหารเป็นหนึ่งในโลกเป็นหลักเป็นวาระแห่งชาติ เอานี้เป็นวาระแห่งชาติ รวมทั้งการงานอื่นๆที่มีประโยชน์มีคุณค่ามีประโยชน์ที่มันถูกตรงเราก็ทำ ไม่ผิดศีล ไม่ผิดมิจฉาวนิชาห้า นะค้าขายสัตว์เป็นค้าขายสัตว์ตายค้าขายอาวุธค้าขายยาพิษค้าขายสิ่งเสพติดมัวเมา นะค้าขายสิ่งมัวเมาความโลภโกรธหลงเราไม่เอา นะ ทำอาชีพที่มันจะ เบียดเบียนแบบนั้นเราไม่เอามิจฉาวนิชาห้าไม่เอา นะ แล้วก็มิจฉาอาชีวะห้ามีการโกงการ ตลบตะแลงการโกงการ อะไรนะมีการโกงการล่อลวงการตลบตะแลงการมอบตนในทางผิด การเอาลาภแลกลาภไม่เอา ภาคเพียรที่จะเสียสละทำงานฟรี นะ ให้ได้มากให้ได้มากเป็นอาชีพเสียสละให้ได้มากให้ได้มากเท่าที่จะทำได้ ถ้าจะเอาจากคนอื่นอยู่ก็เอาให้น้อยเท่าที่จะพออยู่ได้เท่านั้น นะ นั่นแหละดี นะเนี่ยเราพ้น มิจฉาอาชีวะ ห้า นั่นแหละอนวัชชพละกำลังของการงานอันไม่มีโทษตอนนี้วาระแห่งชาติวาระเร่งด่วนที่สุดแห่งชาติคือ กสิกรรมไร้สารพิษ อาหารเป็นหนึ่งในโลก แล้วมันจะไม่ใช่อาหารอย่างเดียวด้วยนะจะเป็นทั้งอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคจะเป็นทั้งอาหารและยารักษาโรคชั้นเยี่ยมที่สุดในโลก เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นที่อยู่อาศัยด้วยกสิกรรมไร้สารพิษ ครบหมด เป็นการงานอันไม่มีโทษที่ยอดเยี่ยมที่สุดเป็นบุญญาวุฒิหมายเลข2หมายเลข1คือบุญญาวุฒิหมายเลข1อาหาร มังสวิรัติหมายเลข2กสิกรรมไร้ ตลาดอริยะหมายเลข2ตลาดอริยะนะ การแบ่งปันหมายเลข3กสิกรรมไร้สารพิษบุญญวุฒิหมายเลข3หมายเลข4สุขภาพบุญนิยมเนี่ยหมายเลข4หมายเลข5คืออะไร ไม่รู้ การศึกษาเหรอการศึกษาบุญนิยมหมายเลข6สื่อสารนะป่ะสื่อสารบุญนิยมหมายเลข7การเมืองบุญนิยมตอนนี้กี่หมายเลขแล้ว นะเอาได้7หมายเลขนี่ก็ดีแล้ว ทำไปของเราทำไป7หมายเลข นะเอาก็กำลังข้อต่อไปนะจากอนวัชชะกำลังของการงานอันไม่มีโทษ หัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งกำลังที่4สังคหะพละโอ้โหดีมากสังคหะพละกำลังของการสงเคราะห์ ของการแบ่งปัน กำลังของการสงเคราะห์การแบ่งปันการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน กำลังของน้ำใจอันนี้ สังคหะพละเป็นกำลังของน้ำใจ มีน้ำใจ กำลังของการให้การแบ่งปันการเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเมตตาสังฆาพละเป็นกำลังของเมตตาเป็นกำลังของน้ำใจที่มีให้แก่กันและกัน เป็นสังฆาพละ นี่แหละนะถ้าทำวันนี้ก็จะพ้นภัยห้าแต่ถ้าไม่ทำก็โอ้ยตาย นะชีวิตก็จมอยู่ในภัยห้านั่นแหละ ถ้าไม่ได้สิ่งเหล่านี้ก็จมอยู่ในภัยห้า ถ้าไม่ทำวันนี้ก็พบกับภัยห้าแต่ถ้าใครทำเป็นไง พ้นภัยห้าเลย ภัยห้าภัยเนื่องด้วยการเลี้ยงชีพภัยจากการถูกติเตียนภัยที่สะทกสะท้านในบริษัทภัยจากความตายภัยที่ไปสู่นรกทางเสื่อมก็พ้น มาดูข่าวต่อไป มาดูข่าวต่อไป นี่แหละถ้าปฏิบัติได้ถูกตรงก็พ้นภัยถ้าไม่ถูกตรงก็แย่